เราอยู่ในช่องมา channel อีกแล้วครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft ทำไมของโฮปเป็นแบบนั้นนะ ก็ไม่เป็นไร เข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้วใน อี พี นี้เราจะมาสร้างฟาร์ม monster ส่วน
เอ๊ะพี่ฮะ
ไม่ต้องสนใจค่ะเลย เออ ทุกคนวันนี้เขาไป enchant ดาบมาแล้วก็ craft ดาบใหม่มาแล้วเดี๋ยวจะตีบวกด้วยกัน อันนี้มี knockback สองกับ fire aspect แล้วก็อันนี้มี smite ไอ วี อันนี้คือสุ่มได้นะ ใช้เลเวลแค่สามอะ เท่ากับว่าทุคุ้มมากเลยทุกคน โอเค ตีบวก ใช้เวลสิบ เปลี่ยนชื่อด้วย ชื่อ เอ่อ มิสเตอร์ มิสเตอร์สวอต
รู้ว่ามิสเตอร์บี
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเออ แล้วก็อันนี้ส่วนพวกอันเนี้ย ตอนนั้นที่เป็นพวกเพชรแล้วทำเป็น netherite แล้วจำได้แล้วไปได้มาจาก แบสตันก็คือไอ้ตรง อ่าอะไรอะปราสาทพิกลิน โอ้ยพ่อค้าตายซะ คน knockback ตีโคตรไกลอะ
เราไปขุดหินก่อนนะเอ๊ะ
เอ้ย ตายซะ โอเค โฮปมีหน้าที่ไปขุดหินแล้ววันนี้โฮปก็จะสร้างบ้านใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราก็ต้องขุดหินแล้วจุดที่เราจะสร้างฟาร์ม monster ก็คือเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆกับเทียนชาร์จเลย เทียนชาร์จก็ สมุดหนังสืออะไรพวกนี้ก็ไปขโมยมาจากไอ อ่าอะไร stronghold
สตอมหัว
มาแปะ โฮปมี อุปกรณ์อะไรบ้างไหมอ่ะ
เนี่ย
มี pickaxe เหรอ
พี่แอร์กับ ของนี้แล้วก็มีเด็ก
pickaxe เดี๋ยว
มีเด็ก
เดี๋ยวโฮปเอา pickaxe มา enchant ไหมล่ะ
เออไม่
โอเค โฮปไปขุดหินมาเยอะๆเลยเข้าใจไหมไป เราไปขุดหินก่อน
อันนี้ใช่ไหม
pickaxe คือขุดโคตรไว ขนาด efficiency หนึ่งนะเนี่ย อะไร
ลืมไป อันนี้เยอะแล้ว
หินน่ะเหรอ มีเท่าไหร่
ใช่
มียังมีน้อยอยู่เลย มีแค่ stack เดียวเอง
นั่นนี้
มันไม่พอ อะไร
เนี่ย
<coughs> มันก็คิดนิดเดียว แค่ stack เดียว มันน้อยมากเลยเพราะว่า แค่ต่อบล็อกขึ้นไปก็จะหมดแล้ว ไปขุดไปเรื่อยๆเลย โอเคไหม ทุกคน ขุดดินแต่เจอเหล็ก
ไหน
ข้างบน เห็นไหม
แม่ขอขุด
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขุดเสร็จโฮเอาไปเก็บไว้ในกล่องบ้านนะคะเลยนะ โอเคไหม
โอเค
กล่องที่ใกล้ๆกับโต๊ะ craft อะ อ้าว
อ้าว
pickaxe พังเหรอ
ใช่
เดี๋ยว craft อันใหม่ให้ โอ้โห ของจะเต็มตัวแล้วอะ ทุกคนเมื่อกี้โฮปเจอเหล็กแล้วเขาก็เจอเหล็ก
พี่ว่าฝนตก
เหรอ ทุกคนเราเจอเหล็กเงินเหล็กหาโคตรง่าย Y เท่าไหร่นะ Y ร้อยสิบแปดโอเค Y ร้อยสิบแปดหาเหล็กได้โคตรเยอะเลยอะ มันจะอยู่บนหัว ได้มากี่ก้อน ไม่รู้ โอเค เราไปสร้างกันเลย
เออเขาสร้างบ้านตรงไหนดีแล้วเนี่ย
ไม่รู้แล้วแต่ตัดต้นไม้ก่อนไหมล่ะ ตัดต้นไม้ทิ้งก่อน
เออเขาเขาสร้างเป็นหิน โอเค หินเยอะพอดีเลยเนี่ย โหเยอะมากเลยเนี่ย
โอเค โอเค โอเคครับ แล้วก็สร้างกันเลย กับฟาร์มมอน ฟาร์มมอนที่ไม่ได้คุณภาพ
เออสร้างกัน ใช่
โอเค เรามีปีกมานานหลาย อี พี แล้ว ยังไม่ได้ใช้เลย ใช้ไปนิดเดียวเองมา
เฮ้ยยอดหมดพอดีเลย
<coughs> อะไรทำพื้นเหรอ
ใช่ อันนี้
โฮปจะสร้างบ้านหลังเล็กเหรอ เหรอ
เขาจะเคลียร์พื้นที่ก่อน
โอเค เรามีปีก แต่เราไม่ได้ใช้ปีก
พบเริ่มสร้างบ้านแล้ว
เออ ตอนนี้โฮปก็เริ่มสร้างบ้านอยู่หลังบ้านปู ซึ่งบ้านโฮปก็โคตรเล็กเลย ทุกคน
บ้าน
เมื่อกี้ตกลงมา ไม่ได้ใส่ปีกด้วย แล้วก็อันนี้มีพลุแล้ว เดี๋ยว คือถ้าจะบินใส่พลุมือแบบนี้ได้ โอเค ไม่เป็นไรหรอก โอ้โห เมื่อกี้ตกลงมา ตกใจ เดี๋ยว เราต้องเตรียมอันนี้ไปด้วย เพื่อที่ จะได้หลอกมอน เพราะมอนมัน เอ่อ เอ่อ มันโง่ โอเค เราต้องใช้อะไร แท็บดอ เออ ใช่ แล้วไม่มีไม้เลย ไปตัดไม้ก่อน อะไร
ซอมบี้เตือนไหม
อ้า มันไม่ใช่ซอมบี้ ทุกคน พี่เลดเจอบุก แล้วพี่เลดมาจากไหนอะ
ไม่
พี่เลดมาจากไหน โอ้โห
โคตรแย่
โอ้โห มาจากไหนเยอะแยะ
หลังบ้านด้วยเฮีย
เหรอ เดี๋ยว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  อือหือ ตีแรงเกิน โอ้ตาย โอ้โห อี พี นี้ทำไมมา โอ้โห ไม่ได้เจอกันตั้งร้อยวันอะ ล่าสุดที่เจอก็คือ นู่นอะห้าวันแรกที่เล่นน่ะ กระเด็นไปไกลๆ อยากมาแจมด้วยเหรอ เออ ตายซะ
เลือดครบเลือดสอง
แล้วมันมาจากไหน หลังบ้านนะโฮปค่ายัง
เขายังไม่ฆ่า แต่มันหายเขาไม่รู้มันหายยัง
โอเค แล้วฟาร์ม monster นี้ก็จะทำสองชั้นเลย คิดว่าสูงเท่านี้น่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวใส่ปีกก่อน จะได้บินขึ้นไป เดี๋ยว เอ่อ ตัวเองก็เล่นปีกไม่ค่อยได้ด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกางปีก ปึ๊บปึ๊บ กางปีกยังไงเนี่ย เออเนี่ยโอเค คืนละ คืนละ ลงจอด ลงจอด เออ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็สร้างมา ชั้นแรกยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ใช้หินโคตรเยอะ คิดว่าชั้นเดียวหินไม่รู้จะหมดตัวหรือเปล่าเนี่ย ส่วนบ้านโฮปก็ ยังไม่เสร็จ คิดว่าสร้างชั้นนี้เสร็จปุ๊บ อีกชั้นหนึ่งก็ อีกชั้นหนึ่งก็น่าจะได้แค่ฝั่งเดียวอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็ทำได้
เอาบล็อกเหลือห้า
คนจริงๆเราใช้บล็อกดินสร้างเอาก็ได้นะเนี่ย
โอ้โห
อะไร
มืดมากเลยแม่
บ้านโฮปโคตรมืดโอ้โห ทุกคนตายบ่อยมาก ตายโอ้โหตายบ่อยมากเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ตกลงมาอีกแล้ว ฟาร์มใกล้เสร็จแล้ว อยากเจอเหรอซอมบี้ ฮะ อยากเจอเหรอ อยากเจอ เออกระเด็นไปซะ
เพื่อปรับเป็นตอนเช้า
เออ ก็ได้ปาเป็นตอนเช้าก็ได้ โอเค เราจะบินไปบนฟาร์มมอนโฮปเดี๋ยวเขาจะไปลงจอดข้างบนนะฮะ
เฮียคะ เฮียคะไม่มีเชือกมีซอมบี้ใส่ ใส่หมวก
โอ้ยอยู่ไหน
อยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวไปฆ่าให้หน่วยปฏิบัติการสกิบิดี้มาแล้ว ตายซะ โอเคไปละลาก่อน
เฮียคะ
โฮปดูเครื่องบินขึ้นไหม
ดู ไม่เออ
เออ <laughs> เครื่องบินไม่ขึ้น
เออ
อ้าไปละ ลาก่อน ลงจอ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  ตาย ตายตาย
ห้าสิบสาม
โอเคนะครับ เมื่อกี้หินหมดตัวพอดีเลยอ้าวไม่ไม่ได้หมดเหลืออยู่บล็อกหนึ่ง เออถือว่าชั้นหนึ่งเป็นบล็อกหินพอดีเลย แล้วก็เราเหลือบล็อกดินไว้สร้างชั้นสอง ก็คือตรงนี้ถ้ามอนตกลงไปก็จะเชื่อมลงไปข้างล่างเลย ส่วนชั้นนั้นก็เป็นฟาร์มมอนธรรมดาแล้วกัน อันนี้เป็นฟาร์มมอนรุ่น วี ไอ พี ตายเร็วขึ้นกว่าเดิม ฟาร์มมอนเอ่อ
แต่
วีไอพี
เฮีย เฮียแต่เขาไม่ตกแต่
ตายสงบ
ข้างในแล้วเขาเขามีแต่ที่นอน
เออ ทุกคนดูบ้านโฮปสิ ดีกว่าบ้านโปอีกอะ บ้านโปเป็นดิน บ้านโฮปเป็นหิน แต่เออก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก โอเค
ตั้งตื่น
โอเคนะครับ เมื่อกี้โฮปขึ้นมานะครับเพื่อเอาบล็อกมาให้เพิ่ม ไม่งั้นไม่พอ
เฮียคะผมผมสร้างวัดเสร็จแล้วนะเฮีย
ส่วนโฮปก็สร้างบ้านเสร็จแล้วข้างในบ้านมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ มีแค่เตียงกับ ไม่ มีแค่เตียงใช่ไหม
ใช่มีแค่เตียง
โอ้ยไม่มีโต๊ะคาอะไรเลย
เพราะเดียวเขาไม่มีโต๊ะครับเลยเนี่ย
ไปขโมยของบ้านโปมาซะ
อ๋อลืมไปดิมีอยู่ที่ ไปขุดเออไปขุดหินไง
แล้วทำไมไม่คราฟกล่องอะ ไม่มีไม้นี่มีฮอตขโมยไม้โฮมาแล้ว เนี่ย
โอเค
อ่ะโอเคเพื่อ โอเคฟาร์มมอนก็ตรงนั้นเสร็จแล้วมอนยังไม่ลงมา เดี๋ยวเราก็ต้อง ทำ slab ตรงนี้
แล้ว
slab เอา slab มา slab อยู่ไหน
แล้วก็บ้านผมก็เสร็จแล้ว
ใช่บ้านโฮปเสร็จตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ slab slab ใน slab เนี่ยโอ้ craft ได้ทีละหกเลยอ่ะไม่คุ้มเลย เอ้ยเอามาทำไมเกินเลย
พี่ฮอต
แล้วเขาไม่ชอบของเกิด
พี่ฮอตวันคืนนี้นอนบ้านผมสักคืนไหม
ทำไม
แต่เขาไม่มีเตียงเลยเฮียทุบเตียงมาก็ได้
เผื่อ
อันนี้เป็นเออ มันเชื่อมต่อกันกับหลังคาหูไปเฮียเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจไว้เฮีย
ก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว โอเค มอนไม่มีไม่เป็นไร เออ
แต่กระโดดระวังตกด้วย
แล้วมันจะมีมอนไหมเนี่ย โอเคทุกคนไม่รู้มอนมาหรือยังรออยู่ ได้ยินเสียงซอมกับกิลโอ้ยเฮ้ยเครื่องผิดตก เฮ้ยโหมีซอมบี้เดี๋ยวนะนี่ creeper ระเบิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ทำไมเป็นถ้ำเลยเนี่ย โห มีซอมบี้แล้ว มาดูสิ
พี่ฮอยผมลองทดสอบดูก่อนนะเฮีย โอ้โห
ว่า
อะไรเนี่ยไม่เท่าแล้วเนี่ยดูรถเขากระโดดลงมาจากหลังคาเฮีย
โอเคทุกคนนะคะคิดว่าเรา craft hopper มาวางตรงนี้แล้วก็มาใส่กล่องดีกว่าเพราะว่า จะได้เป็นวงจรไปเลยโอเคทุกคนไปวาง hopper โฮประวังนะเดี๋ยวมันจะออกมาทำลายโฮปเพราะว่าเขากำลังจะไปวาง hopper เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน มามิสเตอร์ดาบศูนย์ศูนย์หนึ่งฆ่ามันซะ โอเคแล้วเราก็ต้องวาง hopper ตรงนี้ เออขุดออกไปตรงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวขอย่อเข้าไปก่อน
พี่ฮอย
กันมอนข้างบนก่อน โอเค
เมื่อกี้อะซอมบี้มันทุบฟาร์มแครอทเฮีย
เหรอ
เนี่ยหายไปสองอันเลย
ไม่เป็นไร ยาฮอสหรือซอมบี้
ซอมบี้
<laughs> แน่ใจนะว่าซอมบี้เมื่อกี้ยาฮอสเพิ่งกระโดดทับฟาร์มไปเอง โอเคแล้วก็ แบบนี้
พี่ฮอยเนี่ยเหตุการณ์เมื่อกี้อะ
โอเค วงจรถือว่าทำงานแล้วแต่ นี่คือของที่ได้แต่อันนี้มอนมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนมันไม่ลงมาคือ เอ่อปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็ลงมาเองอ่ะเอ่อ เดี๋ยวพอบอลเยอะสักแป๊บเบียดกันตายกลายเป็นเอ่อเศษซากลงมาแทน แล้วคือทำไมมันไม่ทำงานอะตอนนั้นยังได้อยู่เลย เหมือนบล็อกที่อุดก็เอาออกไปแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันฟ้าไม่ใช่ปิดคลิปปุ๊บโห creeper ซอมบี้ skeleton อะไรเต็มไปหมดเลย โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ก่อนปิดคลิปมานี่ครับ
ไหน
หันหน้ามา อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอเค
ทำความรู้จักกับเอ่อมิสเตอร์ดาบศูนย์ศูนย์หนึ่งหน่อย เห็นไหมอ่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมิสเตอร์ดาบศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย
โอเค
เห็นไหม
เห็น
เนี่ยทักทาย ตายซะโดโฮปโดนมิสเตอร์ดาบศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
อย่า